ไก่หอมอิ่มข้าวเช้าได้ไหมไม่ได้ข้าวเช้าก็ไม่ได้หรอได้ยังไม่ได้ข้อคอใช่ิ้นแอบใกล้จะเข้าแล้วค่ะอ่ะคิมตอนนี้มีเรื่องอะไรยังต้องเครียดอยู่ไหมคะเรื่องละครอะคะแฟนี่มงคอนโซลพี่ทีของเรามีเรื่องอะไรต้องเครียดไหมไม่มีอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ จะตื่นเต้นเป็นพักๆค่ะเพราะว่าแบบเวลาไปออกงานอะไรเงี้ยก็จะมีคนถามว่าแบบอุ้ยอีกแบบเดือนหนึ่งเองเลยเดือนนิดๆอะไรเงี้ยตื่นเต้นไหมพอถามเยอะๆอ่ะเราก็แบบเฮ้ยตื่นเต้นมั้ยตอนแรกรอรอตื่นใช่ตอนแรกเราก็ชิลๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคตอนนี้ปล่อยใจตอนนี้ตอนนี้ปล่อยใจจนเหลือแค่ดีเทลแบบเล็กๆน้อยๆแบบเลือกเพลงเลือก แชนเดรียเลือกอะไรอย่างี้ดูไม่ใช่เล็กเลยพอคล้ว่าแชมเดรียมันดูทั้งงานหรอเล็กแล้วเล็กแล้วที่ผ่านมันเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วใช่ค่ะเห็นบอกว่ามีไปปรึกษาบอกมากี้ปรึกษาเขาทำปรึกษาเลยไหมคะในในในส่วนของการที่เขาเคยผ่านมาก่อนเลยเขาก็แค่บอกว่าแบบ เหมือนไม่ต้องเครียดอ,อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะให้กำลังใจกันมากกว่าค่ะว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องแบบอะไรมากเป็นแบบวันเดียวอยากให้อยู่กับโมเมนต์นั้นๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรที่เราทำได้ไหมคะไม่ยา <c oughs> แล้วก็พยายามค่ะ <c oughs> แต่เราคิดว่าแบบถ้าถึงตอนนั้นเราคงจะปล่อยจอยแล้วค่ะเพราะว่ามันมันควบคุมไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรจะเกิดก็เกิด ยังคะแบบใช้ชีวิตค,คู่อะไรเงี้ยเรามีปรึกษามารี้น่นะคะแบบคเอเขา,าแต่งงานมาก่อนเราเนาะปรึกษาไหมหรอยังนะคะมันยังไม่มีอะไรแต่ว่าก็จะมีเรื่องทำอาหารเนี่ยแหละคะ่ะที่เราแบบ <c oughs> เรียนทำอาหาร<อ>คือเราตั้งใจไว้อยู่แล้วว่า<อ>ถ้าแบบแต่งงานเราอยากจะเรียนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ได้รับโอกาสที่ดีก็คือเมื่อวานก็เพิ่งไปถแถลงข่าว HPO ไปค่ะเป็นเป็นซีรีส์ซีรีส์แบบทำอาหารแต่เป็นเรียลิตี้โชว์นะคะจับพี่หมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวกเชฟแบบท็อปเชฟจากประเทศไทยอ่ะมามาสอนเราเองอะไรอเงี้ยเราก็ได้เคล็ดลับจากตรงนั้นมาเยอะมากเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้เราก็เหมือนก็กพร้อมที่จะแบบทำอาหารให้พี่หมากทานแล้วจะเป็นแม่บ้านจะเป็นแม่บ้านจะจะอยู่บ้านโชว์เสน่ห์ไปสวักเสนอเมนู เล็งเลยมาว่าเมนูไหนจะเป็นเมนูแรกเราจะแบบทำให้เขาเมนูแรกเนาะไม่รู้แล้วแต่ลงที่หมากนะคะบางวันก็อยากทานแบบฝรั่งบางวันก็อยากทานไทยเขียวหวานง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อาจจะแบบหลายๆแล้วแต่ลงเขาเาเป็ทานยากไม่ยากค่ะแต่จะถูกใจหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าทุกวันนี้คือสั่งแบบ ในแอปอะค่ะสั่งประมาณแปดล้านล้านนะคะ,ะไม่ถูกใจแเอ๊ะยังไม่ใช่ยังไม่ใช่อะอไรอย่างเงี้ยพี่สาวเขาไปใสยกินนาะใสยกินทั้งคู่เลยทำอาหารแล้วมันก็ต้องทำล้างจานด้วยนะทีมเ,เรายังไม่ค่ะไม่ค่ะำย,ยังไงก็จะไม่มงไงล<ะ>้างยังไงก็จะไม่ลาง ื้อเครื่องล้างจานไหมอี่คิมอยากซื้อค่ะแต่พี่หมาก็เป็นคนพูดเองนะคะคนฝั่งนะคะว่าเขาจะเป็นคนล้างเองเือคิมซื้อเองเลยแบบคิมซื้อเลยเขาก็บอกว่าไม่ต้องมันไม่สะอาดดึงงูยิงเงียอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าแบ่งหน้าที่กันลงตัวแล้วเราเป็นคนทำเขาเป็นคนล้างใช่หน้าที่อื่นๆตอนนี้เริ่มแบ่งลงตัวยังคะใครกวาดบ้านถูบ้านก็ก็ใช่ก็เดือนหน้าบ้านจะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็ก็เริ่มแบบเริ่มแบ่งหน้าที่กันชัดเจนแล้วแล้วก็หวังว่าจะไม่มีอะไรแบบเข้ามาคือเราโชคดีมากที่ทำบ้านเราเราไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะมีแบบเล็กๆน้อยมากถ้าเทียบกับแบบเพื่อนๆที่ทำบ้านนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็พร้อมแล้วค่ะอันนี้มีเรื่องเข้าอยู่อะไรยังไงไหมคะมีแล้วค่ะเป็นวันไหนบอกจะไม่เลยว่ายังไงเราทำยังไม่ได้ อย่างในบ้านเองทำห้องเตรียมสำรองไว้ให้แบบน้องน้อยหรือยังมีแล้วค่ะแต่ตอนนี้เป็นห้องแบบชิวก่อนยังไม่ได้มีแบบแต่ถ้ามีเขาก็ใช้ห้องนั้นใช้ได้เลยถึงเป็นไหมคะเพราะว่าเราก็เห็นตั้งแต่สร้างบ้านอะไรมาเลยเนาะใ้่ใช่คือเราสร้างทุกอย่างมาจากศูนยใช่แต่ถ้าอยากให้แนะนำนะคะก็คือ อย่าทาไปพร้อมกันบ้านกับแต่งงาน uh huh. บันค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะมากหนึ่งแล้วก็สองก็คือแบบเราไม่ได้คุยแค่แบบหนึ่งเรื่องต่อวันเราคุยหลายอย่างมากแล้วก็โชคดีมากที่เราแบบที่ช่องคือแบบโอเคเข้าใจแล้วก็แล้วก็งดรับละครไปก่อนอนะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันหนักฉันแบบต้องต้องแบบต้องหายมันหนักเพราะว่าถ้าละครเราไม่ได้ทําอะไรเลย แล้วคนที่ต้องได้รับคําตอบแบบเดียวนั้นอะไรเงี้ยมันอาจจะล่าช้าไปอีกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเราเราไม่ไหวด้วยด้วยแบบเมนเชลลี่เราไม่น่าจะไหว,วนะคะก็เลยแบบขอขอ,ขอช่องเบรกไปก่อนแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ตัดสินใจก็เป็นเรา <c oughs> ใช่เพราะบ้านนั้นคือแบบว่าเป็นแบบคนพ่อของเุณใช่ค่ะออในส่วนของคุณปริมก็คือโอนอย่างเดียวแต่อย่างเดียวแล้วก็มีห้องเดียวให้แต่ง ้ให้แต่ง living room หนึ่งห้องค่ะนอกจามใจเราตามใจเรามูลค่าเรือนหอรูมตกแต่งสักเท่าไหร่คะพอเปิดเผยได้ไหมคะบอกเป็นหลักเท่าไหร่หรอไม่รู้อ่ะอยากเอาแบบเพ้อหรออยากอยากได้แบบซื้อซื้อที่สุดพตัวอะไรไมหล้านกว่าเอง อันนี้ได้บ้านจริงหรือเปล่าห้าสิบหรือร้อยถึงไหมเออเกอประมาณนั้นแหละเกอไม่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 ถึงไม่ถึงไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยเป้าวทีแปลกอ่ะเป็นว่าเราไม่ไม่ได้ก็ถือว่าเราก็ทำงานมาเหนื่อยแล้วก็เราก็ถือว่าส่งน้ำส่งเนื้อค่ะไม่ได้แบบไม่ได้ทำให้ตัวเองลำบากอะไร Ok, okay, terima kasih.